อ่ะสิเวลาสบายดีเออเออเออเห็ดเพียงอยู่ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวต่างประเทศโดยโลกโลกเขา มันมันครับผมวันนี้ พี่น้องวันศุกร์วันศุกร์ วันที่หกเดือนสอง สองพันยี่สิบหกหรือวันที่หก เดือนกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเดือนแห่งความหักพี่น้องใกล้เข้ามาจะได้วันวาเลนไทน์ตรุษจีนตรุษเวียดตรุษ ยังเข้าก็ได้ อ่าปั๊บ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 ข้าวเดียวเด้อพี่น้องเด้อข้าวเดียวข้าวเดียว
แล้วบอกหักเมียเลย
ข้าวเดียวดีรอ ผ่านไปไวๆพี่น้องเอ้ยหาเงินใส่นี่น้ำก็เกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย
บอกรักเมียหรือเปล่า
จังมันชาติ
แต่งเพลงรักเมียไป
อ่างพอกระเทิน
เนี่ย อืมไม่ได้เบิ่งน้ำเลย
ฮะมันมานพี่น้องไปนี่ ขอให้ได้สี่ร้อยล้านแปดร้อยล้านพันสองร้อยล้านเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวลงให้ก็ลองกดติดตามกด ซับสไครบ์ไลค์แชร์จานทอน เพื่อจะบ่พลาดคลิปอันแบบใหม่ๆพี่น้องเอ้ยทุกท่านทุกคนกันนะ รอเข้าไปกดติดตามเยอะๆหลายๆ โอเคครับบ๊ายบายครับ ห่วงหาขวัญยืน ทุกวันคืนหัวใจโศกตรม คิดถึงละสาวธาตุพนม คิดถึงตาคมเหลือจากข้านา ก่อนเคยผูกพัน ร่วมกันครั้งหนึ่งผ่านมา เข้าไปในงานบูชา นมัสการพระธาตุพนม ข้าหนึ่งมีไว้ หัวใจข้าหนึ่งบ่เศร้า คิดถึงใบหน้านงเยาว์คิดถึงภาพเก่าที่เคยสุขสม ตอนแรกมาอยู่หอม
มาอยู่คือคือ
มาคือเก่า
มาดีมาปิ้นลังกาคือ
ไอ้เมื่ออยู่ ฮะ อ่ะพี่น้อง วันนี้วันศุกร์ วันอาศุกร์เด้อพี่น้องเด้อวันนี้ วันที่ หก เดือน มกรา เอ้ยเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเก้าพี่น้องเร็วที่หกเดือนสองสองพัน ยี่สิบหกคือเสาร์หกเขาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสกายไลค์แชร์จานทอนในช่วงรวยๆไว้ปังๆมันๆนะครับผม ว่านี่ก็ให้ สี่หนึ่งบ่ออกหนึ่งสี่บ่พี่น้องสำหรับน้อยก็ได้ผู้ใดมานก็สาธุ ผู้ใดประมาณเก้าใหม่นะครับผมโอ้ย ทางบอกกระเทือนอยู่ ฮะรอไปอีกพี่น้องกำลังได้คอนกรีตแถวนี้ เหลือประมาณ หมู่หกเจ็ดสิบเมตร แปดเจ็ดสิบเมตร ก็สิได้ถนนคอนกรีตที่ข้างหน้านี่ก็ได้เรียบร้อย แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วแถวนี้แล้วแล้วโอ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้องขากล้องมันบังเลยพี่น้องบ่แจ้งบ่ชัดปานใด คอนกรีตคอนกรีตซอย หลักสามหอมสามเด้อพี่น้องออกใส่ห้องว่าการหรือออกใส่บอนกองนี่พี่น้องครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ผู้ใดได้ก่อนก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ย ผู้ใดผู้ใดก็หาใหม่ คอนกรีตเรียบร้อยแล้วครับนี่เสร็จนี้เรียบร้อยเมื่อเราไปข้างห้องว่าการเนี่ยพี่น้องนี่ เดี๋ยวนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว อย่าลืมกดติดตามสักใครและแซ่บนะโอ้ยยุงเข้ารถเนาะ คอยปังๆมันๆทุกท่านทุกคนอยู่ดีไม่แห้ง นี่ผมกองพี่น้อง อยู่ไหนทำไม ไม่มานี่นี่ก็เสร็จเรียบร้อยถนน นี่ก็ประมาณนี้พี่น้อง โอ้ย โอเคครับปังๆมันๆครับ